ถ้าพวกผมชาวไร่อ้อยหยุดตัดอ้อย ถ้าไม่มีอ้อยไฟไหม้แล้วอากาศจะบริสุทธิ์ 100% ไม่มี PM ฝุ่น 2.5 ในโลกนี้ในประเทศไทยนี้ พวกผมจะเลิกปลูกอ้อยเลยครับ ก็อยากจะเรียนว่าเรื่องอ้อยไฟไหม้นะครับชาวไร่อ้อยเราทุกคนไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เหตุที่เกิดอ้อยไฟไหม้เนี่ยมันมีสาเหตุที่เกิดขึ้นได้มากมายคนเมาคนติดยาบ้าทะเลาะกับเมีย มาเผาอ้อย คนทิ้งก้นบุหรี่ คนหาของป่า คนไม่ถูกกันกลั่นแกล้งกันก็เผาอ้อย คนงานอยากตัดอ้อยเร็วได้แรงงานได้ค่าแรงมากขึ้นก็เผาอ้อย แต่พวกผมก็ยอมรับว่าอ้อยมีส่วนหนึ่งประมาณ 20-30% ของอ้อยที่เผาพวกเราชาวไร่อ้อยจำเป็นต้องเผา เพราะถ้าเราไม่เผาแล้วเมื่อถึงเวลาหน้าตัดโดยเฉพาะอ้อยที่ปลูกในแปลงที่ทุ่งนาเมื่อฝนตกมาแล้ว น้ำจะท่วม แปลงอ้อยเหล่านั้นจะทิ้งและเสียหายของชาวไร่อ้อยก็ให้ความร่วมมือในการตัดอ้อยสดลดอ้อยไฟไหม้ณวันนี้อ้อยไฟไหม้ทั้งประเทศ มีไม่ถึง 10% อ้อยสะสมไฟไหม้มีอยู่ประมาณ 15% ที่สำคัญ ไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ที่ปลูกอ้อยทำน้ำตาลแล้วไม่มีอ้อยไฟไหม้ ไม่ว่าเป็นประเทศบราซิลประเทศออสเตรเลีย ฟลอริดาของอเมริกา มีอ้อยไฟไหม้กันทุกประเทศ เพราะมันเป็นเหตุเรื่องของธรรมชาติ ส่วนหนึ่ง แม้กระทั่งประเทศที่เจริญแล้ว เขาก็มีการเผาอ้อย แต่การที่เขาจะเผาอ้อยนั้นน่ะ เขามีมาตรการขออนุญาตจากทางรัฐ ซึ่งทางรัฐก็จะดูว่าวันไหนอากาศเหมาะสมปลอดโปร่งก็อนุญาตให้เผา จะเผาได้จำนวนกี่ไร่ ให้มันเหมาะสมและสมควรกับสถานการณ์ ผมยืนยันได้ว่าทุกประเทศในโลกที่ปลูกอ้อยทำน้ำตาลมีอ้อยไฟไหม้ทั้งหมดครับ ถ้าท่านบอกว่าจะไม่ซื้อน้ำตาลกินจากอ้อยไฟไหม้ ทุกคนไม่ต้องกินน้ำตาลเพราะไม่มีประเทศไหนไม่มีอ้อยไฟไหม้ เราปลูกอ้อยกันมา 70-80 ปีนะครับ ทำรายได้ให้กับประเทศชาติปีหนึ่ง200,000 กว่าล้าน เราผลิตน้ำตาลให้กับพี่น้องประชาชนกินในราคาที่ถูกที่สุดเป็นอันดับ3ของโลก นี่คือสิ่งที่พี่น้องชาวไร่อ้อยเราได้ทำกันมา 70-80 ปีแล้ว ถามว่าสำนักงานคณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายรู้เรื่องรู้ข้อมูลที่ผมพูดมาไหมรู้หมด แต่ไม่เคยกล้าพูดความเป็นจริง ได้แต่โจมตีชาวไร่อ้อย ใส่ร้ายชาวไร่อ้อย เป็นเหมือนแพะรับบาปตอนปีใหม่ที่ผ่านมา สำนักงานคณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทราย ออกหนังสือฉบับหนึ่งว่า ขอให้ชาวไร่อ้อยและโรงงานหยุดเผาอ้อย เพื่อคืนอากาศบริสุทธิ์ให้แก่เด็กและเยาวชนมันบิดเบือนข้อเท็จจริง มันเป็นการพูดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้ชาวไร่อ้อย นะครับ ทำให้ประชาชนและเด็กเยาวชนเข้าใจชาวไร่อ้อยผิดเกลียดชังชาวไร่อ้อย มันเป็นการหมิ่นประมาทชาวไร่อ้อย แต่มีข้าราชการผู้ใหญ่ ที่ใหญ่กว่าสำนักงานอ้อยอีกนะครับ ซึ่งเอาข้อมูล ข้อเท็จจริงมาพูดไปหมด เลือกเอาข้อมูลบางอย่างที่มาพูด ทำให้ประชาชนเข้าใจผิด คิดว่าอ้อยไฟไหม้ คือต้นเหตุของเกิด ฝุ่น PM 2.5 ทั้งหมด ถ้าไม่มีอ้อยไฟไหม้แล้วอากาศจะบริสุทธิ์ฝุ่น PM 2.5 จะไม่มี ซึ่งความเป็นจริงไม่ใช่เช่นนั้นเลย นะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อย ซึ่งตัดอ้อยสด สะอาดส่งเข้าโรงงาน ในขณะนี้เนี่ย ได้รับการดูแลช่วยเหลือจากรัฐบาล ก็ขอเรียนว่า ปีนี้ต้นทุนของพี่น้องชาวไร่อ้อยตันละ 1,360 บาท ราคาอ้อยของพี่น้องชาวไร่อ้อยได้รับทุกวันนี้เพียงตันละ 1,160 บาท ชาวไร่อ้อยยังอยู่ในสถานะที่ขาดทุน ก็อยากจะขอความกรุณาจากท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ช่วยอนุมัติเงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิตตัดอ้อยสด ปีนี้ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยโดยด่วนเลยครับ เพื่อให้ชาวไร่อ้อยเราได้มีกำลังใจในการที่จะตัดอ้อยสดกันต่อไปขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี ที่สุดท้ายก็เข้าใจพี่น้องชาวไร่อ้อย ว่า เราไม่ได้มีส่วนเป็นสาเหตุหลัก หรือเป็นผู้ที่ก่อให้เกิดฝุ่น PM 2.5 ทั้งหมด ชาวไร่อ้อยอ้อยไฟไหม้มีส่วนเพียงแค่ไม่ถึง 1% น้อยนิดเท่านั้น แต่ก็ขอเรียนว่าถึงแม้เราจะมีส่วนเพียงน้อยนิดที่ก่อให้เกิดฝุ่น PM 2.5 พวกเราชาวไร่อ้อยก็ยินดีที่จะร่วมกับรัฐบาลในการที่จะลด ปัญหาอ้อยไฟไหม้ลงกันอีกต่อไปครับ ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราอยากจะแถลงชี้แจงข้อเท็จจริงคือเรามาเรียกร้องความเป็นธรรม เรียกร้องความเป็นจริง ให้ข้าราชการผู้ใหญ่ของกระทรวงอุตสาหกรรมออกมาพูดความเป็นจริงอย่าพูดเอาดีเข้าตัวอย่าพูดเอาชั่วให้ชาวไร่อ้อย เวรกรรมจะตามทันนะครับ
อากาศสะอาดสร้างคาร์บอนเนี่ยเท่าไหร่